หลังจากที่ ลองให้อาหารเสริม ก็คือไอ้ฝึกให้ควายกินอาหารเสริม กินหัวอาหาร กินนม เมื่อคลิปที่แล้วนะ ตอนนี้ก็คือสำเร็จแล้วครับ
ไหนคะ อาหารเรามีอะไรบ้างคะ
สำเร็จแล้วมันกินให้แล้ว
ไหนมีอะไรบ้าง
เดี๋ยว
โชว์อุปกรณ์หน่อย
ก็จะมี นมผง แล้วก็มีหัวอาหาร มันกินแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า ผมให้มันกินด้วยวิธีไหนมันถึงกิน <laughs> ไปดูนะฮะ เดี๋ยวผมผสมอาหารก่อนแป๊บหนึ่งครับ
นี่นะคะ กำลังกินหญ้าอย่างอร่อยอร่อยเลย กรกฎาสิงหากันยาตุลา มานี่ก็สองเดือนกว่าแล้วค่ะ นอกนั้นเขาก็ขายไปเบิดแล้วค่ะ ตัวนี้ก็ยังใหญ่อยู่นี่ ขนกำลังขึ้นเต็มค่ะ บรรยากาศค่ะกำลังสิเข้าเข้าสู่ ลมหนาวหนาว หนาว หมอกกับท่านได้หนาตาปานใด เข้าคอค่ะเลยบ่อยากปล่อยออกมา ย่านเพิ่นเข้า
มึงได้ที่ละวิ
นี่นะคะ โอ้กำลังพากันกินเก่งเลย
ก็คือ ก็คือสามตัวนี่บ่กินกับบ่เป็นหยังครับเพราะว่าเขา เขาไอ้ เขาอ้วนแล้วนะเขาเขาคือบ่มีปัญหาแล้วนะ อ่าสิใหญ่ตาม อายุตามวัยเขาอยู่ แต่ว่ามีตัวหนึ่ง ตัวนี้คันบ่กินคือสิ เป็นจังไดล่ะครับเนี่ยมันมันหลอดโกงูนะ เขาแยกนมมานะอยู่วางสามเดือนเด้อนี่ คือตัวนี้ต้องให้กินนะครับ บ่กินยันเขาบ่ใหญ่ไหม บานเทิงเขาขี่ไหลพร้อมวัง วังอาทิตย์ก่อนนี่ฝนตกเลย
ฝนตก อืม
ครับตัวนี้กินแหละครับ เอาให้กินละกินแหละครับตัวนี้แต่ว่าให้กินที่ที่ใดเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อครับเด้อ โอเคตัดช็อตครับ
ครับ
ครับ เจอวิธีนี้กินทุกตัวครับ นั่นก็คือ ให้กินดีๆมากๆก็คือ บังคับเลยครับ กินทุกตัวครับแบบนี้ เดี๋ยว กินนมกินนม
กินนมลูกกินนมลูกไงเร็วๆ
อย่าดิ้นเด้เวลาเอาจริงนี่ห้ามดิ้น อันนี้เป็นนมนมผงด้วยครับ โอ้ลืมใส่
เออใส่รถกินแต่นมก่อน
วิตามินมา
เดี๋ยวตอนเที่ยงเขาสิกรอกอีกอยู่
ครับผสมหัวอาหารเล็กน้อย
เขากินมาหามือแล้วค่ะ กำลังสิเก่งละ เขาหน่อยก็โม กินลูกกินคนเก่ง นี่ค่ะ เพื่อนเพื่อนเขาอ้วนพวกเรานะเห็นบ่
กินทุกตัวครับใส่วิธีนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาอีกเอาอีกขวดหนึ่ง เอ้ย ให้กินมือละ เสาแรง วิธีผมนะผมให้กินเสาแรง มือละ สี่ขวดนะเสาสองขวดแรงสองขวด ครับเอาขวดที่สองแซ่บๆลูก อืม
กินลูก กินกินลูกกินจะได้ง่ายๆ อันนี้เขาใส่วิตามินไปพร้อมนะคะ ขวดว่าหันเริ่มใส่วิตามินขวดนั้นมีการเคี่ยวพร้อม
ใส่แร่ธาตุ
เว้นระยะให้เขาหายใจพร้อมด้วยค่ะบ่แม่นเทสาวเดียว อืม
เอาสิลองป้อนสักเดือนหนึ่งครับ
อืม
อ้วนบ่
เพราะว่าค่อยๆหายนะคะ เดี๋ยวเขาสิสมัคร อืมกิน กินกับหญ้าละอ่ะ เอาอื้นลูกอื้นเออเก่งมากจ้า
เอา โอเค
เพราะว่าเพื่อนๆเขาคอใหญ่สั้นอ้วนเบิดแล้วค่ะนี่
มันสิอ้วนบ่ ตัวเดียวนี่แหละครับหนาเป็นห่วง
อืม
เจรฟ้า
พี่ เดี๋ยวหัน
เขาได้ยาแล้ว
มันใหญ่จังไดถ้าติดตามผลนะคะว่าวิธีนี้ได้ผลบ่
ไปลองมา
เออถ้าตา